สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่องหวยคุณส้มนะคะ วันนี้นะคะมีลาวพัฒนาวันจันทร์มาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ อ่ะวันนี้นะก็เป็นสูตรที่ง่ายๆง่ายจริงๆนะคะ เพราะว่าเราคิดสูตรยากมันก็หลุดตลอด เดี๋ยวเรามาลองสูตรง่ายๆที่เคยใช้กันดีกว่าเนาะ เป็นสูตรหาเลขเด่นประจำสัปดาห์นะคะ โอเคค่ะสำหรับสูตรนะคะขออนุญาตเริ่มเทสนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ใช้ผลใช้ผลหวยวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยานะคะ เดือนสิบเดือนกันยานั่นเองนะคะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับสูตรนะคะ เราจะใช้สองตัวบนนะคะ บวกสองค่ะ ก็คือนะคะสองตัวบนในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็คือ ห้าสอง ค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ ห้าสอง นะคะ บวกด้วยสองค่ะ โอเคค่ะ ผลลัพธ์นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าสี่ นะคะ อ่ะ ห้าสี่ นะคะ เลขเด่นก็คือ ห้า และสี่ นะคะ เพื่อนๆนะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ออกเป็นสี่นะคะ อ่ะ ออกเป็นสี่นะคะ เจ็ดสี่ นะคะ ถูกไปนะคะ เจ็ดสี่ บนนั่นเอง ค่ะ ต่อไปค่ะ มาวันที่หกค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยานะคะ ก็คือ เจ็ดสิบสี่ บวกกับสองนะคะ อ่า เจ็ดสิบสี่ บวกสองนะคะ จะเท่ากับ เจ็ดสิบหก ค่ะ ซึ่งเลขเด่นนะคะ ก็คือ เจ็ด และหก ค่ะ เจ็ด และหก นะคะ โอเคค่ะ วันที่หกนะคะ ก็จะเข้าเป็นนะคะ เจ็ด นะ เจ็ด นะคะ สองตัวล่างนะคะ ก็คือ หนึ่งเจ็ด นะคะ อ่ะ หนึ่งเจ็ด ล่างนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ สิบสาม ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่หกนะคะ หก เดือนตุลานั่นเองนะคะ สองตัวบน สามเก้า บวกกับสองเนาะ สามเก้า บวกกับสองนะคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็น สี่หนึ่ง นะคะ ซึ่งวันที่ สิบสาม ค่ะ เข้าเป็นเลขสี่นะคะ เลขเด่นก็คือ สี่ และหนึ่งเนาะ แล้ววันที่ สิบสาม นะคะ เข้าเป็นสี่นะคะ ก็คือ เก้าสี่ นะคะ เก้าสี่ เอ้ย เก้าสี่ นะคะ ขออภัย เก้าสี่ ล่างนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มาวันที่ ยี่สิบ ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ สิบสาม นะคะ ห้าหก นะคะ บวกกับสองนะคะ โอเคค่ะ ผลลัพธ์นะคะ จะได้เป็น ห้าแปด นะคะ ห้าและแปด นะคะ เป็นเลขเด่นเนาะ วันที่ ยี่สิบ ค่ะ เข้าเป็นสองตัวบนนะคะ แปดศูนย์ ค่ะ แปดศูนย์ นะคะ บน ค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ สิบ เดือนตุลานะคะ เอ่อ ตัวผลหวยตัวเทนี้ก็คือสถิติวันจันทร์นะ อ่ะ ลืมบอกไปเนาะ อ่ะ ก็จะเป็น แปดศูนย์ นะคะ บวกกับสองนะ ผลลัพธ์นะคะ ก็จะได้เป็น แปดสอง ค่ะ เลขเด่นก็คือ แปด และสองนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เข้าเป็นนะคะ หนึ่งสอง นะคะ อ่า เข้าเด้งด้วยนะ หนึ่งสอง บนนะคะ สองสี่ ล่างนะคะ อ่ะ หนึ่งสอง บน สองสี่ ล่างนะคะ หนึ่ง สอง บน สอง สี่ ล่างนะคะ เด้ง เด้งๆเลยนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะมาเป็นวันที่สามพฤศจิกายนค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ เอ่อ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลานะคะ สองตัวบนก็คือ หนึ่ง สอง นะคะ บวกกับสองค่ะ บวกกับสองนะคะ ผลลัพธ์จะเป็น หนึ่ง สี่ นะคะ เลขเด่นก็คือหนึ่งและสี่นะคะ วันที่สามค่ะ เข้าเป็นหนึ่งนะคะ เข้าเป็นหนึ่งนะคะ ก็คือสองตัวล่างหนึ่ง สองนะคะ หนึ่ง สอง ล่างนะคะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่สิบค่ะ ใช้ผลหวยวันที่สามเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็คือ ยี่สิบหก บวกสอง ผลลัพธ์นะจ๊ะ ก็จะได้เป็นสองแปดนะคะ สองแปด เลขเด่นก็คือสองและแปดนะคะ วันที่สิบค่ะ เข้าเป็นสองตัวบนนะคะ ก็คือแปดสี่ แปดสี่นะคะ แปดเจ็ด ขออภัยค่ะ แปดเจ็ดนะคะ บนถูกไปอีกนะคะ ตอนนี้ถูกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด งวดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่สิบเจ็ดค่ะ ใช้ผลหวยวันที่สิบนะคะ ก็คือ แปดเจ็ด บวกสองค่ะ โอเค ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น แปด และเก้านะคะ แปด และเก้าค่ะ วันที่สิบเจ็ดค่ะ เข้าเป็น เอ่อ ส้มเขียนตกไปหนึ่งตัวนะ ผลลัพธ์วันที่สิบเจ็ดนะคะ สามแปด สี่ห้า แปดเก้านะคะ อ่ะ ตกไปหนึ่งตัวนะคะ โอเคค่ะ ซึ่งวันที่สิบเจ็ดนะคะ เข้าเป็นสองตัวบนนะ ก็คือ เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดแปด บนนะคะ เจ็ด ก็คือ เจ็ดเก้า บนนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ถูกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด งวดแล้วนะคะ ต่อไปเรามาคำนวณงวดวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็คือ เอ่อ เจ็ดเก้า บวกกับสองนะคะ ผลลัพธ์นะคะ ก็จะเป็น แปดหนึ่งนะคะ เลขเด่นก็คือ แปด และหนึ่งนะคะ เดี๋ยวส้มขออนุญาตให้เจาะไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปดูคลิปสั้นเนาะ ก็คือ แปดศูนย์ค่ะ แปดหนึ่งนะคะ แปดห้า แปดหก และ แปดเจ็ดค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งค่ะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งห้าค่ะ หนึ่งหกนะคะ หนึ่งเจ็ด และหนึ่งเก้าค่ะ โอเค ทั้งหมดนะคะ ถูกไปทั้งหมด แปด งวดนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ง่าย ไม่ต้องมีเครื่องคิดเลขด้วย เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืม เอ่อ เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มมีวางแนวทางให้ แล้วก็เป็นกลุ่มยี่กีด้วยเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ขอฝากคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ